อ๋อ สวัสดีครับ พบกับผมทองสุข นกเขาใหญ่เมืองแพร่ คือเก่าล่ะครับ ฝนสิตกล่ะ ออกมาต่อนก หมายว่าหันตีผิดครับ มาจอดฟังเบิ่งนี่ ฝนก็สิมาเพราะฝน แต่ว่า ฝนตกแล้วครับทางนั้น มืดเบิดล่ะ เดี๋ยวเบิ่งก่อน สิหลบฝนซะก่อนล่ะคือ สิเข้าไปหลบฝนเถียงนาเถียงนั่นซะก่อนคือจั่งใด มันเป็นตามาฮอดอยู่บ่ ผมว่าผมสิใส่ต้นนั่นล่ะ เสียงฝนมาล่ะ ฟังเบิ่งก่อน คันบ่มาก็แม่นใส่ คันแม่นฝนมาก็สิหลบฝนซะก่อนครับ นั่น อันที่แล้วเห็นน่ะมันกาดเด้อครับ กาดเหนือ อันนี้ถนนลัดกลางทงครับ ขึ้นไปพุ้น ออกไปเส้นบ้านตอ บ้านตอน เอ้า ตกอยู่ครับ ตก <laughs> ฝนตกอยู่ทางพุ้น <laughs> พุ้น แต่ว่านี่บ่ทันตก มันสิมาฮอดพี้บ่ มาแล้วครับ รินล่ะ เอ้า ผมก็สิเข้าหลบฝนซะก่อนครับ ให้ฝนเซา ฝนเซาซะก่อน ผมจั่งสิเอามาขึ้นนี่ เอ้า ฝนเซาก็สิเอามาขึ้นรถแล้วครับ ฝนตก ฝนตก พู้น ออกมาต่อนก เป็นได คิดฝน เรียบร้อย ฝนเซาแล้ว พู้นละครับ เดี๋ยวไปใส่พู้นละ ทั้งพี้ก็มี ทั้งทง อ่ะ สิไปใส่พู้นละ ไป ลุ้นมาครับ เอาลุ้นเบิ่ง เป็นจังไดไหม โอ้ โดดไปทางที่ โดดเพียงเอามาแล้ว ใกล้ๆแล้ว หันหน้ามา โอ้ยหน้ามาเร็ว อย่าไปย่อคอดเล่นเด้อ เหยียบใน อย่าไปเหยียบไปไป <laughs> มันอยู่ไกลห้องก็บ่เป็นหยังดอกครับ เอาโอ้ยหน้ามาที่ล่ะ นี่ไปยังทางนั้นนี่โอ้ เอานั่นแหละ ไต่มาบาน อย่าพอมาเร็ว โอ้ยคนปันสิมาหันบานนี่ งับไปแจ้พุ่นละบาน โอ้ย คนมาหนทางบาน จังไดน้อ เอาขึ้นมาอีกแล้วฟ้าวไว้ไว้ คนสิมาก่อนน่ะ เขาพ่วมไปน่ะคนน่ะ เอา ไว้อยู่หัน งับเข้าไปเป็นหยัง เฮ้ย เสียงมวนๆไก่ไปขังนี่เป็นหยัง นั่นแหละโดดไปบานนี่ โดดใส่มึงจะไปก้าวขึ้นหน่อยๆดิเออขึ้นไปสูงๆเลยจังโดดซักจึกใส่น่ะ ขึ้นไปบานขึ้นไปบานนี่โดดใส่บานนี่ อย่าหันก้นใส่ที่ล่ะ อวยน้ำมา อวยมาอวยมา อวยใส่ไว้ๆนั่น คักๆนั่นแล้ว โตนจึกใส่บาน โตนใส่เบื้องบาน โตนใส่ นั่นแล้วก้มแนมแล้ว แนมแล้ว ไอ้ โอ้ยไปยังทางพุ่น อีตัวกะหญ้าโพดเอาคือเป็นแนวนั้นเอาโดดใส่โดดโดด โดดบ่โดด โดดติล่ะ เอาโดด โดดได้ไป รถกับพ่วงสีมาพุ่น เขาสีมาก่อนละพอตื่นเข้าผัดนี้ซ้ำ <laughs> โดดใส่ โดดโดด โดดบ่โดด หลุนยากแท้ เอาโดดใส่บัน โดดใส่ ฟังแล้วละคู่ก็ได้ โดด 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 พูนเขามาแล้วคนมาแล้วเร็วๆ ตื่นคนบัดสิหนีซ้ำแล้วนั่น โดดใส่เลยโดดใส่โดดโดดเร็วๆ คนมาใกล้ฮอดแล้ว <laughs> โอ้ยหนีก่อนจ้ะเนาะ นกปลามันบ่คือนกอยู่น้ำ บ้านอยู่น้ำสายไฟดิ โอ้ย มาไก่ปานยัง มาไก่ปานยังบาน โดดหนีตัวมาพี่มาพี่อีพออย่าไปแนม อย่าไปแนมจอดเบิ่งอีหลี ไปจอดเบิ่งเห็นยังเย็น ต่อนกต่อนก อ้าย หนี ห่วย โยเอา พ่อใหญ่นี่ โอ้ อ้าเอ้ย ไปจอดเบิ่งคักๆ นกขึ้นไปอยู่โตดโปดสูงสูงบาน มันหนีเหรอบ่ คน ขี่รถมันเป็นทางแยกเข้าไปหั่น พะโยดได้ฮ้องใส่เอาจั่งหนี มันบ่แม่นนาเพิ่นดอกกันอยู่หั่น โอ้ย ฮะ ลุ้นอีก พวมสิเหยียบพอแฮงแล้ว ห่างเลย นี่ สามกุกซ้อน นี่ ฮอดได้สองบาท ตัวอยู่นี่ นี่ บาทสามว่ามันตด พิงแดดเสยได้บาด โอ้ย เอาโดด โดดมาแต่ไกลๆ พุ้น โดด ก้มซองแล้ว ไปเหยียด โอ้ย โดดลงอีก โดดลงอีกเร็ว โดดอีก อีกบาทเดียว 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 ก้มแล้ว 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 ก้มซองแล้ว ก้มซองแล้ว อีกบาทเดียว เฮ้ย เอ้า โอ้ยมา หันมา โดดทางนั้นมันสิบ่ถืก ไปทางบ่แม่นนี่ทางนั้น โอ้ย ทางนี้ นั่นแล้ว เนี่ย มันโดดแล้วมันเลยไปทางพุ้น กันโดดตัวนั้นนั่น มันบ่มา เออ นี่แล้ว เอาโดดใส่บาน นี่ นั่น เอาเบิ่งตัว พิงแดด <laughs> โอ้ย ตายละ นี่ กูว่าแล้ว เฮ้ย นี่ จั่งได้อีกบาด เอาเสียงรถกลับมาแล้วครับ เบิ่งว่าเพราะว่าบางหันเพิ่นบ่เห็นผม นี่เสียงรถกลับมาล่ะ บางหันจอดสงสัยนะจอดแนมเบิ่งอยู่ นั่น แนม ผู้อยู่ซ้ายมอไซค์บานคนละคัน แดดได้บาน ว่าหันพอดีล่ะ โอ้ย แดดแดดแดดเปรี้ยงๆฝนมาอีกล่ะ ฝนตกเด้อครับ พู้น นั่น มึงติล่ะ แดดแดดเบิ่งฝนตก ก็สิได้เก็บแล้วครับ อ้าว ปิด กล้องตากฝนล่ะ แดด แดดเป็นแดด ฝนก็ตก อ่ะ ผมเก็บกล้องเก็บหยังก่อนครับ กะ คลิปนี้ก็บ่ได้การ คือเก่าล่ะ ไปส่งแห้วล่ะ แห้วตัวขันลักษณะนี้ เข้ามาครับ บ่เหยียบครับ เข้าอยู่สู่อยู่ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้เก็บ ก็สิไว้แล้วครับ เอาเพิ่นโทรเอิ้นให้เอางานไปส่ง งานผมเฮ็ดแล้วล่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้ว่าให้ไปเฮ็ดสีหม่องใด พอดีเพิ่นมีคำสั่งมาล่ะ ว่าให้ไปส่งหม่องเฮ็ดสีอยู่บ้านสบสายว่าซั่น ครับ ก็สิเก็บแล้วครับ ไม้นี่ก็คือเก่าล่ะ แห้ว <laughs> เขาว่าว่าสิเหยียบก้าบ่เหยียบ เอ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่อ้ายน้องคือเก่าล่ะครับ ที่ให้เกียรติเข้ามาชมช่องทองสุขนกเขาใหญ่เมืองแพร่มาโดยตลอด ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ปุ่นไม้ สภาพไม้ กินไผก็ได้ <laughs> อ้าว หน้าแม่เฒ่าไว้ละ มาต่อหน้าเพิ่น <laughs> อ้าว ปิดคลิปครับ